ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะเรียนเรื่องการวาดภาพ ออบลิค นะครับ วาดตามเลยครับ ภาพ ออบลิค เนี่ย มันเป็น เส้นตรง นะครับ เส้นตรง แต่ว่ามันจะมีเฉียงอยู่ด้านหนึ่ง มันจะมีเฉียงอยู่ด้านหนึ่ง มันเป็นการขนานนะครับ มันเป็นการขนานกัน เห็นไหมครับ เส้นมันจะขนาน เส้นนี้มันจะนอน แล้วก็ ถ้าจะทำให้เห็นข้างในก็ เราก็ใส่เส้นบางๆครับ เส้นเบาๆ อย่างเงี้ย เห็นไหมครับ มันก็จะเหมือนกล่องใสๆ ทีนี้เราก็จะทำกล่องนี้ให้เป็น ตู้ปลา เราก็ใส่ เส้นซ้อนเข้าไปอีก ก็คือใส่น้ำเข้าไปครับ ใส่น้ำเข้าไปปุ๊บ มีน้ำ มีปลา มีฟองอากาศขึ้นมา ปึ๊บ ครับ ก็ใส่สาหร่ายใส่อะไรเราก็เติมลงไปได้นะครับ ใส่ปลาเพิ่มเข้าไปแล้วก็ได้ครับ ทีนี้เราก็มาเน้นเส้น ครับ ให้มันเข้มขึ้น อาจารย์ใช้ แอปพลิเคชัน Procreate นะครับ แล้วก็เติมให้มันเข้มขึ้นได้ แล้วก็ เติมเส้นเข้าไปครับ ตู้กระจกเสร็จแล้ว ทีนี้น้ำอยู่ข้างในแล้วก็ อันนี้เส้นมาบางหน่อย น้ำแล้วก็ ใส่เส้นหยักครับ ก็จะรู้สึกว่ามันเป็นน้ำใช่ไหม เติมเข้าไปครับ ใส่เส้นหยักเข้าไป ปลา ใส่สาหร่ายครับ เสร็จแล้ว แบบที่1นะครับ แบบที่1ก็คือเป็นเส้นนอนแบบนี้ นะครับ ทีนี้แบบที่2แบบที่2นะครับ แบบที่2ก็คือเป็น กล่องเหมือนกันครับ เป็นกล่องเหมือนกัน ทำเริ่มจากกล่องสี่เหลี่ยมก่อนนะครับ เส้นบางๆก่อน เมื่อกี้ตู้ปลาใช่ไหม ทีนี้จะเป็น ตู้เย็นครับ ตู้เย็น เนี่ยมันจะเป็นเส้นนอนใช่ไหมครับ แต่ฝั่งเนี้ยมันจะ เป็นเส้นเฉียงครับ เราจะเฉียงไปทางซ้ายก็ได้ทางขวาก็ได้ อันนี้เป็นเส้นล่างนะ อันนี้เป็นตู้เย็นหรือว่าเป็นตู้กับข้าวก็ได้นะครับ เนี่ย ทีนี้ ถ้าเราจะแบ่งครึ่งตรงกลางใช่ไหม เราจะแบ่งครึ่งตรงกลาง เราก็ต้องกากบาทก่อนครับ กากบาทก่อน แล้วก็จะได้จุดตัดตรงนี้ จุดตัดตรงนี้ เราก็ลากเส้นตรงลงมาครับ เห็นไหมครับ เราก็จะได้แบ่งครึ่งใช่ไหม แบ่งครึ่ง เราจะแบ่งครึ่ง ตรงนี้ก็ได้ครับ แบ่งครึ่งตรงนี้ก็ได้ แต่เส้นมันต้องขนานกันนะ เส้นต้องขนานกันนะครับ เราก็จะใส่หูจับใช่ไหม หูจับตรงนี้ ตรงนี้ ข้างล่างลองเปลี่ยนเป็นแบบนี้ดู นี่ดู หูจับแบบยาวๆนะครับ หูจับแบบยาวๆเข้ามา ล่างเสร็จละ ทีนี้เราก็เน้นเส้น เน้นเส้น ปึ๊บ ภาพออบลิกมันจะเฉียงฝั่งหนึ่งครับ มันจะเฉียงฝั่งหนึ่ง ฝั่งหนึ่งมันก็จะเป็นเส้นนอน ฝั่งนี้เป็นเส้นนอนครับ แล้วเราก็ แบ่งครึ่งเสร็จแล้ว แล้วก็ใส่หูจับครับ ใส่หูจับ ถ้าแบ่งตู้เป็น 4 ช่อง แล้วก็ เพิ่มเติมเข้าไปได้ นะครับ นี่ ถ้าเส้นขนานกันมันก็จะสวยครับ แบบที่2นะ แบบที่2เราจะใส่ลงเงาอะไรแล้วก็ ลงไปได้ครับ อยากลงเงาแรงเงาแรงเงาอะไรแล้วก็ ลงน้ำหนักลงอะไรไปได้ครับ นี่แบบที่2ผ่านไปนะครับ ทีนี้แบบที่3 แบบที่3เนี่ย ก็ จะ วาดพาวาดเก้าอี้ครับ เก้าอี้ เมื่อกี้หันไปทางซ้ายใช่ไหม ทีนี้เราหันมาทางขวาบ้างนะ เริ่มจากกล่องก่อนครับ วาดเริ่มจากกล่องก่อน เส้นขนานนะครับ เส้นขนานมาปุ๊บ เฉียงมาทางขวาใช่ไหม ที่นั่ง ที่นั่งปุ๊บ แต่ทีนี้มันจะมีพนักพิงข้างหลัง เราก็เติมขึ้นมา เติมขึ้นมา แล้วก็ใส่เส้น นอนไปครับ พนักพิงเนาะ ฮะ ทีนี้เก้าอี้เนี้ยมันก็จะทะลุลงไปข้างหลังด้วย มันจะเห็นขาข้างหลัง เราก็ต้องใส่ทะลุไปก่อน ล่างไปก่อนนะ ล่างไปก่อน ปึ๊บ ทีนี้ อาจารย์จะเน้นเส้นเข้มละ จะเน้นเส้นเข้มละ ถ้า เติมรายละเอียดเข้าไปแล้วก็ มีเส้นตรงกลางใช่ไหม ก็แบ่งครึ่งใช่ไหมครับกากบาทแบ่งครึ่งทีนี้เรากากบาทอีกกากบาทอีกก็คือแบ่งอีกนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน กากบาทคือแบ่งครึ่ง กากบาทไปเรื่อยๆครับมันก็จะแบ่งครึ่งไปเรื่อยๆนะครับแบ่งครึ่งไปเรื่อยๆ โอเคอันนี้มาปุ๊บ อันนี้มาปุ๊บ ล่างก่อนนะ มันมีฝั่งนี้ด้วย นะครับมันมีฝั่งนี้ โอเค ปึ๊บ ก็จะใส่รายละเอียดครับใส่รายละเอียด เน้นเส้น ปึ๊บมาฝั่งนี้เป็นเก้าอี้ เก้าอี้ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เติมรายละเอียดเข้าไปครับเติมรายละเอียดเข้าไป อันนี้มันเป็นเส้น แบบนี้ ปึ๊บ อันนี้เราจะทำแบบโค้งก็ได้นะทำแบบโค้งก็ได้ครับ ก็มีขามาฝั่งนี้ เอียงมาฝั่งนี้ใช่ไหม ฝั่งนี้ก็ตรงมาครับปึ๊บ มาฝั่งนี้ ปึ๊บ ฝั่งนี้เฉียงมา เฉียงมาก็ตัดตรงนี้หน่อยอย่างนี้ ปึ๊บ ฝั่งนี้ ตรงมาแบบนี้ใช่ไหม ไปฝั่งนี้หน่อย มันจะได้หนาไงครับ ฝั่งนี้มาปึ๊บ แบบนี้ เงี้ย เก้าอี้นะครับเก้าอี้ เราจะใส่แรงเงาอะไรก็เพิ่มเติมเข้าไปได้ครับจากตรงนี้ นะครับ ถ้าเกิดเราจะใส่เบาะใช่ไหมใส่เบาะเราก็เติมเข้าไปครับเติมเบาะเข้าไป เติมเบาะเข้าไป นี่ครับเนี่ย เติมเบาะเข้าไปแล้วก็ ลบพวกนี้ออกเอ้ยเดี๋ยว ลบพวกนี้ออก นะครับ แล้วก็จะได้ เก้าอี้ตรงนี้ครับ เติมเข้าไปได้ครับ โอเค เห็นไหมฮะยากขึ้นเรื่อยๆ แต่ทำตามไปเรื่อยๆมันก็ได้เองแหละนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการ์ตูนและภาพล้อนะครับเนี่ยใน การวาดสิ่งของเครื่องใช้นะครับ ลักษณะออบลิกนะครับแบบที่3ไปแล้วนะ แบบที่4ครับแบบที่4วาดโน้ตบุ๊กวาดโน้ตบุ๊ก นะครับวาดโน้ตบุ๊กก็ เส้นนอนนะครับเริ่มจากเส้นนอน ก่อนนะครับ เส้นนอนก่อนปึ๊บ เห็นไหม ปึ๊บ ปึ๊บแป้นพิมพ์นะแป้นพิมพ์โน้ตบุ๊กนะ เดี๋ยวเอาใหม่อันนี้มันนั่นไป ยาวกว่านี้อีกนะ ปึ๊บ แป้นพิมพ์โน้ตบุ๊ก ฝั่งนี้เป็นจอนะครับ ฝั่งนี้เป็นจอ ฝั่งนี้เป็นจอ แล้วก็ถ้าจะให้มันหนาใช่ไหมจะให้มันหนาเราก็ เติมเส้นเข้าไปครับ เติมความหนาเข้าไปครับ นี่แบบนี้ แล้วก็ถ้าเราจะ ให้แบ่งครึ่งมันแล้วก็นะฮะ นี่ แล้วก็ ถ้าเราจะใส่แป้นเมาส์ใช่ไหม เราก็ให้มันเส้นนอนครับ ให้เส้นมันขนาน ให้เส้นมันขนาน กัน ไปเรื่อยๆนะฮะ เนี่ย แล้วอันนี้เราก็ใส่เป็นพวกแป้นไป ใส่เป็นพวกแป้นไปนะ ให้เส้นมันนอนนะครับ เส้นมันขนาน นอนขนานกันไปเรื่อยๆ จอมีความหนาหน่อยไหมนะฮะ ใส่เข้าไปครับ เติมเข้าไป ล่างเข้าไป ล่างเข้าไป โอเคนะ ทีนี้ก็ เราก็ไล่ได้เซตล่างแล้วเราก็ ปึ๊บ นี่ นะครับ Procreate เนี่ย แช่ไว้ แช่ไว้ปุ๊บ มันก็จะตรงครับ นี่ ปึ๊บ ตรงนะ แช่ไว้ครับ ปึ๊บ ตรง ลากมาแช่ไว้ครับ ปึ๊บ ตรงนะครับ Procreate เอาไว้วาดรูปได้หลากหลายแบบครับ นี่แบบนี้ ลากมา แช่ไว้ ปึ๊บ อันนี้ก็ ใส่เป็นแป้นพิมพ์ครับ ใส่เข้าไป ปึ๊บ ปึ๊บ เติมเส้นเข้าไปครับ เติมเส้นเข้าไป เราจะใส่ตรงลวดลายตรงจออะไรก็ได้นะครับ เพิ่มลายอะไรเข้าไปก็ได้ครับ เพิ่มลายลวดลายอะไรต่างๆเข้าไปก็ได้ นะฮะ โอเค อยากลงน้ำหนักแล้วก็ ลงได้ครับ ลงน้ำหนัก แบบนี้นะครับ โอเค แบบที่4ผ่านไปนะครับ ลบกัน เดี๋ยวแบบที่5นะครับ แบบนี้5 แบบที่5ก็จะ เป็นชั้นวาง รองเท้า ชั้นวางรองเท้า หรือชั้นวางของนะครับ ปึ๊บ ตั้งสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับ ตั้งสี่เหลี่ยมขึ้นมาปึ๊บ อันนี้มันลึกเข้าไป กล่องหันหน้ามาหาเรานะครับ กล่องหันหน้ามาหาเราปึ๊บ ทีนี้ มันมีความลึกใช่ไหมมีความลึกเราก็ลากเส้นมุมข้างในใส่กัน ชนกันไปชนกันมาแบบนี้ครับ ถ้าลากเส้นขนานกันดีๆมันก็จะสวยครับ ทีนี้ เราจะแบ่งชั้นให้มันเป็น3ชั้น ถ้าเกิด2ชั้นกากบาทใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็น3ชั้นเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ครับ ถ้าเป็น3ชั้นนะ ปึ๊บ แบ่งครึ่งก่อนแบ่งครึ่งก่อนปึ๊บ ใช่ไหม แบ่งครึ่งเสร็จปุ๊บ แล้วทีนี้เส้นนี้ครับเส้นนี้วิ่งไปชนเส้นที่ตัดเส้นตัดที่เพิ่มเข้ามาปุ๊บ เห็นไหมฮะมันจะได้จุดนี้2จุดนี้ เนี่ยครับมันจะได้เส้นนี้ มันจะได้เส้นนี้เข้ามานะครับ แล้วก็ เห็นไหมฮะมันจะแบ่งเป็น3แล้วก็เราก็วิ่งขนานกันไปปุ๊บ เห็นไหมครับมันก็จะ เข้าไปข้างใน อันนี้ก็เห็นข้างในใช่ไหมนี่เห็นข้างใน ปึ๊บแล้วก็ล่างไปครับ ล่างไปนี่ ก็เน้นเส้นครับเน้นเส้น เน้นเส้น ปึ๊บ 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 ครับอยากได้ความหนาเราก็เพิ่มเข้าไปครับ อันนี้ไม่อยากให้ดักอยากให้มันได้ความหนาเราก็เพิ่มเข้าไปครับ ให้มันหนาหน่อยนะ แล้วก็เส้นนี้ใช่ไหมครับเราก็ได้แบ่งเป็น3ส่วนมานะครับได้เป็น3ส่วนมา แล้วก็ปึ๊บใส่เข้าไปครับ อันนี้ก็อยู่อย่างนี้ ตรงกลาง นี่ทะลุมาทะลุมาใช่ไหม นี่อยู่ข้างใน เห็นไหมครับ คือ ถ้าแบ่งเป็น3ส่วนเนี่ย เราต้องใช้หลักการนี้ครับ ใช้หลักการนี้ เนี่ยฮะเนี่ยเห็นไหมมันก็จะดูแล้วมันลึกเข้าไปใช่ไหมครับมันลึกเข้าไป แล้วก็เริ่มลงน้ำหนักลงอะไรได้ครับลง เพิ่มลงเงาลงอะไรไปได้ ครับ สรุปนะสรุปไอ้นี้ซับซ้อนขึ้น นะครับ เราจะแบ่งช่องนี้เราจะแบ่งช่องนี้ให้มันเป็น3เส้นใช่ไหมครับแบบนี้3ส่วนใช่ไหมถ้าเป็น2ส่วนเรากากบาทใช่ไหมครับแบ่ง เป็น2ส่วนก่อนนะครับ ปึ๊บ เราจะได้เส้น ครึ่งใช่ไหมครับแล้วทีนี้เราก็วิ่งจากจุดนี้มา จุดนี้ แล้วก็มาจุดนี้ เราก็จะได้จุดตัดจุดนี้ครับ2จุดนี้ แล้วเราก็ เน้นเส้นได้เข้าไปปึ๊บ นี่ครับเนี่ย มันก็จะได้3ส่วนใช่ไหมครับ จะแบ่งได้เป็น3ส่วน ถ้า2ส่วนกากบาทนะครับ ถ้า3ส่วนต้องเพิ่มเส้นนี้เข้าไปต่อจากเส้นนี้ นะครับ ทีนี้ แบบที่6นะครับแบบที่6ลบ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  นี่ แบบที่6นะครับ จะเป็นทรงกระบอกแล้วนะครับเป็นทรงกระบอกเป็นแจกันดอกไม้นะครับ เราต้อง เริ่มจากการ ตั้งรูปทรงสี่เหลี่ยม แบบนี้ก่อนนะครับเนี่ยมันเป็นลักษณะของออบลิคครับออบลิคมันจะเป็นสี่เหลี่ยมก่อน แล้วเราค่อยใส่เส้นนอนไปปึ๊บแบบนี้ เส้นเฉียงสินะ ใส่เส้นเฉียงเข้าไปครับ ปึ๊บ แล้วก็ ทำให้มันทะลุก่อนนะครับทำให้มันทะลุก่อน เพราะว่ามันจะเป็น ตรงนี้นะครับตรงนี้ เราจะวาดรูปวงรีนะครับเราจะวาดรูปวงรีตรงนี้ วาดรูปวงรีตรงนี้นะครับวาดรูปวงรี ตรงนี้ นี่ฮะเนี่ยเราวาดวงรีครับ การวาดรูปวงรีเราก็ต้อง มี เส้น พวกนี้นะครับมีเส้นพวกนี้เพื่อที่เราจะหาจุด ชนกันตรงนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะมันก็จะชนกันตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ ใส่นี้ตรงมาใช่ไหม ตรงนี้ ตรงมาชนกันนะครับตรงมาชนกัน ครับ นะฮะ ทีนี้ อันนี้ก็คือทรงกระบอกธรรมดาใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดเราจะให้มันมีทรงเว้าทรงอะไรพวกนี้ เราก็เพิ่มเติมเข้าไปได้ครับเพิ่มเติมเข้าไปได้ แบบนี้นะ เริ่มซับซ้อนขึ้นนะครับ ก็ใส่เข้าไปได้ แบบนี้นะครับ แบบนี้ แล้วเราก็ใส่ เป็นดอกไม้เป็นอะไรเข้าไปได้ครับใบไม้ เป็นดอกไม้ ไปได้ วาดง่ายๆอย่างเงี้ย นี่นะ เสร็จปุ๊บแล้วก็ เน้นเส้นครับเน้นเส้นกัน ปึ๊บเน้นเส้น ปึ๊บ เน้นเส้น ปึ๊บ อันนี้ เน้นเส้นครับ ปึ๊บ นี่เป็น ดอกไม้ ก็เติมเข้าไปครับเติมเข้าไป นี่ ลงเงาหน่อย ลงเงาหน่อยลงเงาหน่อย ตามเส้นเอาไลน์ครับเนี่ยที่สอนไปตอนแรกๆตามเส้นเอาไลน์ แล้วก็เอาไลน์ฝั่งนี้มีไหม มีเส้นแกนใช่ไหม เอาไลน์ฝั่งนี้ ฝั่งนี้โค้งแล้วก็โค้งไปครับ มาฝั่งนี้เราก็เบามือหน่อย เราจะให้มันเป็นแสงเข้ามานะครับ ฝั่งนี้เราก็เข้มได้ครับก็เข้มได้ มีอะไรอยู่ข้างหลังแล้วก็ใส่เข้าไปครับ แบบนี้ อันเนี้ยคือแบบออบลิกเห็นไหมครับสามารถเอาไปวาดรูปอะไรได้หลากหลายรูปแบบมากนะครับ ให้เราทำตามนะครับให้เราทำตามแล้วเราก็เพิ่มลวดลายเพิ่ม รายละเอียดใส่เข้าไปได้นะครับเพิ่มลวดลายใส่เข้าไปได้ครับ โอเคครับสวัสดีครับ